สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคย ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการสอนวิธีเพิ่มพลังของตัวละครเรา ตอนนี้พลังของผมจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพัน ซึ่งจะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ ตอนนี้เซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่คือเซิร์ฟเวอร์หก ซึ่งเซิร์ฟนี้เอ่อจะเติมกันยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ซึ่งมากสุดอะก็คือผมยังไม่เห็นไอเซนอืมมากสุดคือยังไม่เห็นไอเซนก็คือยังเขาเรียกอะไร ถ้าเปรียบเทียบกับเซิร์ฟที่เขาเติมหนักๆแล้วเซิร์ฟนี้ก็คงแบบกลางๆนะ ก็แบบเล่นกันชิวๆ มาวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนเพิ่มวิธีเอ่อมาสอนวิธีเพิ่มพลังทั้งหมดที่ผมพอจะนึกออกที่ผมทำอยู่นะ เริ่มจากอันแรกเลย อันแรกเลยคือกดตรงทีมอันนี้ อันบนสุดอาวุธวิญญาณ นี่ อันนี้แล้วแต่เอ่อแล้วแต่เรานะว่าเราจะอัพตัวไหน ซึ่งของผมอ่ะ ผมจะเล่นเอ่อเบียคุยะ เพราะตอนนี้มันเป็นตัวแบกของผม ผมเลยมาอัพอันนี้จะเอาให้มันขึ้น ยู อาร์ ก่อน แล้วเวลาอัพอันนี้ให้เรากดค้างตรงเอ่อที่เราจะอัพดูก่อนให้เปรียบเทียบ อย่างสมมุติอันนี้ Attack บวกแค่สิบสี่ อัพครั้งหนึ่งบวกสิบสี่ อันนี้เอ่อเดี๋ยวนะ อันนี้มันน่าจะ เดี๋ยวเอาเอาเป็นอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็น เอช พี อัพหนึ่งขั้นบวกร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้อัพหนึ่งขั้น อันนี้ก็บวกร้อยสี่สิบเจ็ดนี่หว่า เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมขออันที่มันเป็น อ่ะ ช่างมันเถอะ เพราะอันนี้ผมอัพไปแล้วนะ เลยบอกไม่ได้ อย่างอันเนี้ยถ้าเราดูแล้วเงี้ย เราก็มาเปรียบเทียบเอา สมมติเรากดดูอันนี้ค้างไว้กับกดกดอันนี้ค้างไว้ อันไหนได้ Attack เยอะกว่า ให้อัพอันนั้นก่อน ซึ่งแต่ละอันอ่ะมันจะมีที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ นี่ เปอร์เซ็นต์โจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อัพพวกนี้ก่อน มันจะเพิ่มพลังให้ตัวเราเยอะกว่านะ ให้ไล่อัพพวกนี้ก่อน แล้วก็มาดูอีกทีนึงว่าอันไหนเยอะรองลงมา แล้วก็ไปอัพอันนั้น อัพตามอย่างนี้เรื่อยๆ มันจะเป็นการอัพที่มีประสิทธิภาพเยอะที่สุดสำหรับอันนี้ เนี่ยสองอัน แล้วแต่นะว่าใครจะอัพอันไหน สมมติใครเป็นแบบเมนอิจิโกะอย่างเงี้ย จะเอาขึ้น ยู อาร์ แล้วก็อัพอันนี้ไปก่อน ของผมผมจะเอาเบียคุยะก่อน ผมก็เลยมาอัพอันนี้ของเบียคุยะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับอันที่หนึ่ง ต่อไปเป็นไฟล์โปรไฟล์อันนี้ อันนี้ก็คือเพิ่มพลังตัวละครเรา แล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไร เป็นความเร็วทีมเรา ก็คือเป็นค่าลงมือก่อน ซึ่งตอนนี้ของผมอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งมันต่ำมาก เพราะว่าตอนแรกไม่รู้ว่ามันอัพยังไง แล้วดูนี่กรอบเคมปาจิของผมเป็นสีฟ้า สีฟ้านี่คืออัพประมาณ สี่สิบ เวลนะ อัพ ยี่สิบ เวลเสร็จปุ๊บมากด เอ่อ มันจะเป็นเหมือนกดเลื่อนขั้น มันจะอัพเป็นสีเขียว พอสีเขียวเสร็จปุ๊บอีก ยี่สิบ เวล ประมาณ ยี่สิบ เวล ขึ้นเป็นสีฟ้า เนี่ยจะเป็นเหมือนของ เอ่อ เบียคุยะ อันนี้ อันนี้ทำ เอ่อ ของปกติจะเป็นสีขอบสีเทาๆ พอนี้จะเป็นสีเขียว อันนี้เป็นสีฟ้า ซึ่งอัพแบบเนี้ยคือแบบ ผม <laughs> ตอนแรกก็ยังไม่รู้นะว่ามันอัพยังไง นึกว่าแต่แบบมันจะเพิ่มพลังให้กับตัวละครนั้นๆเยอะ ผมก็เลยจัดแม่งเลย อ่า ตอนนั้นจะมีตัวแบกของผมอยู่ไม่กี่ตัว ผมเลยจัดแบบสุดเลย ซึ่งมันเป็นวิธีอัพที่ผิดนะ นี้เออ วิธีอัพที่ถูกที่ที่ค่อนข้างดีที่สุดก็คืออัพแต่ละตัวให้อยู่ที่ประมาณเลเวลห้าหรืออะไรเงี้ยคือแบบเราไล่อัพเรื่อยๆสมมติเราอัพเลเวลห้าเราอัพเลเวลห้าให้หมดเลยทุกตัวมันจะได้ค่า ตีก่อนเนี่ยได้ความเร็วมันจะได้ดีกว่าเนี่ยผมก็อัพมาเริ่มเริ่มอัพแบบที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยก็มาอันนี้ถึงเลเวลสี่แล้วไอ้พวกนี้ยังเป็นเลเวลหนึ่งอยู่เลเวลสองหรืออะไรเงี้ยผมก็พยายามมาไล่อัพอยู่ ซึ่งเราไปเสียกับเคมปจิเยอะมากนะ <laughs> เสียไปเยอะเยอะเยอะแบบเยอะสุดๆเลยความเร็วเราเลยอยู่แค่นี้ซึ่งถ้าผมทำจริงๆแบบเอ่อทำแบบที่ผมบอกตั้งแต่แรกมันจะอยู่ที่พันเจ็ดพันแปดละเพราะคนอื่นเขาจะอยู่ที่ประมาณนั้นกันนะ ซึ่งของผมอะค่อนข้างต่ำเพราะว่าผมอัพผิดนะอันนี้ก็ ทำความเข้าใจกันใหม่ รวมถึงตัวผมเองด้วย ต่อไปจะเป็นคอลเลกชัน อ่าอันนี้น่าจะ เขาเรียกอะไรอันนี้มันจะได้เป็นแค่เศษอันนี้ไม่น่าจะเพิ่มพลังได้ ถ้าจากที่ผมคิดนอกจากคุณแบบจะอัพดาวตัวละครอย่างเงี้ยมันถึงจะเพิ่มพลังนะ แต่ถ้าแค่มีตัวละครครบอะไรเงี้ยมันแค่จะได้ของเฉยๆแค่นี้อันนี้ไม่เกี่ยวต่อไปจะเป็นไฟล์ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มพลังเหมือนกันซึ่งมันจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นเก็บเลเวลข้างล่างไอ้เก็บ อี เอ็กซ์ พี ข้างล่างพอข้างบนเต็มเสร็จปุ๊บมันจะได้เป็น buff เพิ่มพลังนี้ การจะได้อัพไอ้พวกนี้แต่ละทีก็คือเขาเรียกอะไรอัพขั้นตัวละครเราให้เปลี่ยนสีอย่างเงี้ย ซึ่งอย่างเงี้ยสีฟ้ามันจะมีสีเขียวสีฟ้าสีม่วงนี่แล้วก็อัพพยายามอัพให้มันสุดที่สุดอัพทุกตัวที่เรามีอยู่ถ้าเรามีแบบเงินเหลือมีข้าวปั้นเหลือให้มาอัพทุกตัวนะมันจะเป็นการเพิ่ม เอ่อพลังของ ไอ ดี เรา ซึ่งจะมีประโยชน์มากอันนี้นี่เผื่อแบบใครเล่นเซิร์ฟที่แบบจะเอาเคมปจิอย่างเงี้ยต้นต้นเกมอ่ะให้มาทำแบบเนี้ยมันจะได้พลังเราจะได้ดีดขึ้นเราจะได้เสกเคมปจินะเพราะว่าหลังๆมันคือจำนวนคนที่ได้มันจะลดลงมาเรื่อยๆลดลงมาเรื่อยๆอย่างเซิร์ฟผมอย่างเงี้ยมันก็ครบละสิบคนซึ่งมันก็มีคนเกินไปแล้วแหละแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แล้วเพราะมันหมดแค่นี้ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ ไฟล์ภาพ ต่อไปจะเป็นหอวิญญาณหอวิญญาณอันนี้ ให้อัพตัวละครที่เราเล่น ให้สุดก่อนเราค่อยไปอัพอันอื่นสมมติทีมผมผมเล่นเป็นมังกรฟ้ากับเสือขาวผมก็อัพเนี่ยเวลสามสิบห้ามันอัพตันอยู่ที่ตอนนี้ของผมมันตันอยู่ที่ประมาณสี่สิบกว่าๆมั้งซึ่งอันเนี้ยมันไม่พออัพผมก็เลยต้องเก็บไว้ก่อนเนี่ยพยายามอัพสมมติเราอัพเนี่ยเราก็มาคำนวณกับตรงกลางด้วยอันกลางเนี่ยมันกดได้นะเนี่ย เวลาเราอัพเนี่ยเลเวลรวมของ เอ่อเลเวลรวมของอันล่างอะถึงเท่าไหร่มันถึงจะปลดอันนี้ได้เอฟเฟกต์มันก็จะแบบบวกเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าอย่างอันเนี้ยถ้าผมอัพอีกสองเลเวลแล้วผมมาปลดอันนี้เสร็จปุ๊บผมจะได้ความแกร่งคีเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะเป็นคี damage อะคี damage ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้ถือว่าเยอะมากเลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้นะ ก็เหลือแค่นี้สองอันสำหรับสายเสือขาวจะเพิ่มอันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปเป็นสายมังกรฟ้าอันนี้ผมก็จะเป็นประมาณนี้อยู่เพราะเพราะเพราะว่าผมเล่นอยู่แค่สองสายประมาณนี้เพราะไอ้สายนกไฟกับสายเต่าตัวละครผมแทบไม่มีนะสุ่มไม่ได้เลย ส่วนอันนี้อัพเหมือนกันถึงเลเวลสองร้อยสิบ อันนี้ปกติจะได้ Attack หกเปอร์เซ็นต์ เนาะตอนนี้ ถ้าอัพอีกขั้นหนึ่งเสร็จปุ๊บมันจะได้ damage เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าจะดี นี่สำหรับสองอันนี้นะสำหรับสายที่ผมเล่น ส่วนนกไฟหงแดงอะไรพวกเนี้ยผมยัง อ่ายังน้อยอยู่ เนื่องจากตัวละครมันไม่ค่อยมีนะ แล้วแบบตัวละครที่มันมีมันจะเป็นแบบระดับเอ่อ เอส เอส อาร์ อะไรเนี้ยที่แบบตัวละครมันไม่ค่อยเก่งเท่ากับตัว เอ่อตัวแบบเขาเรียกอะไรตัว meta นะ ถ้าอย่างอันเนี้ยที่เก่งๆก็จะมีพวกยาจิรุมีอะไรพวกเนี้ยที่แบบพอเล่นได้เนี่ย ต่อไปจะเป็นสายเต่า สายเต่าเนี่ยก็สามารถอัพได้นะสำหรับคนที่มีแบบมายุริอะไรเงี้ยมาอัพได้ มันจะเป็นการลด damage ก็คือถ้าเราใส่ตัวสายเต่าสองตัวมันจะได้ลด damage ทั้งทีม ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆซึ่งก็เหมือนกับว่าทำให้เราถึกขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อันนี้ก็ถือว่าดีสำหรับใครที่มีสายเต่า แต่ว่าผมจะไปอัพ อ่า อัพไอ้พวกนี้ อัพไอ้สองอันนี้ก่อน แล้วค่อยถ้าแบบมันสองอันนี้มันตันเสร็จปุ๊บผมจะไปไล่อัพไอ้สองอันที่เหลือนะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการอัพของผมนะ แล้วแต่ มันแล้วแต่แต่ละคนเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัวอยู่แล้ว ว่าใครสะดวกอัพแบบไหนก็อัพแบบนั้นนะ ต่อไปจะเป็นการอัพตัวละคร นี่กดมาในตัวละคร นี่อ่าเดี๋ยวเลือกอันไหนก็ได้เนาะกดข้อมูลอันนี้มาเนี่ย พื้นฐานอันนี้พยายามอัพให้มันตันเท่ากับเลเวลเราเนี่ย สมมติอันเนี้ยมันปลดอีกทีเลเวลสี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ย ผมก็อัพตันแล้วจนถึงปัจจุบันละ จนมาแบบเคมปาจิอย่างเงี้ยมันอัพได้แล้วนะ แต่ว่ามันยังไม่มีให้อัพเพราะด่านมันยังไม่ถึงนะ นี่เราก็เลยต้องอย่างนี้ไว้ก่อน นี่สำหรับอันนี้นะสำหรับเอ่อเขาเรียกอะไรพื้นฐานไอเทมแบบพวกไอเทมเฉพาะมานี้ ต่อไปอัพดาวเราก็มาอัพ อันไหนที่แบบอัพได้ ส่วนมากแล้วถ้าอันไหนที่เป็นเพิ่ม Attack อ่ะมันจะเพิ่มพลังมากกว่า เราก็มาไล่อัพอันที่เป็นพลังโจมตีก่อน ดาวแดงอันนี้ก็คือต้อง ผมจำไม่ได้ว่ามันสี่หรือห้าดาวนะ ห้าดาวเนี่ย เอ่อเดี๋ยวนะ หรือหกดาววะทำไมอีจิโกะมันหกเอ้ยสามสี่ห้าสี่เออ เอ่อหลังจากอัพห้าดาวเสร็จปุ๊บจะอัพเป็นดาวที่หกอ่ะมันจะเป็นสีแดงหนึ่งแล้วของมันจะใช้แบบลดลงมาหน่อยนึงนะ นี่ครับอันนี้ก็ให้เลือกอัพตัวที่เรา เอ่อตัวที่เรากะว่าจะเล่นยาวๆ เพราะว่าตามที่ผมดูแล้วมันไม่น่าจะเอาคืนได้นะไอ้แบบตัวที่เราไม่เล่นเลย <laughs> อย่างโทเซนอย่างเงี้ยมันน่าจะเอาคืนไม่ได้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้อัพให้มันเยอะเท่าไหร่ อย่างเอ่อโยริจิอันนี้ก็พยายามอัพอยู่ รอจากรอยัลพาสเราจะมาเป็นไอเทมเฉพาะปลุกตื่นของมัน เดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่ง ส่วนต่อไปจะเป็นปลุกตื่น ปลุกตื่นอันนี้สำหรับอันแรกมันต้องใช้อาวุธเฉพาะ อันนี้ก็บางตัวมันยังหาไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เก็บไว้ก่อน ส่วนต่อไปจะเป็นอันนี้ไอ้ที่เป็นเสื้อเนี่ยมันจะใช้ ไอ้ที่อัพอันนี้ธรรมดา ส่วนไอ้สองอันหลังอ่ะมันต้องใช้ไอเทมเฉพาะของแต่ละสาย ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างหายาก เพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าได้มาก็เอาไปใช้กับตัวที่แบบ ตัวแบกของทีมหรือตัวที่เราคิดว่าจะเล่นยาวๆนะ มันจะได้คุ้มหน่อย อย่างผมผมมีเบียคุย่าอย่างเงี้ย อัพมาแล้วหนึ่งขั้น แล้วก็มีอีกเล่มหนึ่งละ ก็ขาดอีกเล่มหนึ่ง เราก็จะอัพได้อีกพลังโจมตีมันจะขึ้นอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ถือว่าเยอะ ก็ถือว่าเยอะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีแบบ มี มีต่างชาติคนหนึ่งอ่ะ คือแบบ ไม่รู้มันเอามาจากไหนของมันนะ ไม่รู้มันเติมส่วนไหน เอาอัดอัดมาเนี่ย ดูดิ เบียคุยะ สามดาวแดง สามดาวแดงอันเนี้ยมันต้องเลเวลหกก่อนหรือเปล่า แล้วมันค่อยมาสามดาวอีกทีนึงนะ ซึ่งผมไม่รู้นะว่ามันเอามาจากไหนนะ เยอะมาก มันน่าจะใช้ทรัพยากรเยอะเลยแหละ สำหรับอันนี้นะ ไอเทมพื้นฐาน ต่อไปก็คือเลเวล เลเวล นี่เราก็อัพให้แบบ ถ้าของเราเหลือเราอัพให้สี่สิบ เราอัพให้ตันทุกตัวใน ไอ ดี นะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ตัวที่เราเล่นหกตัวหลัก อัพทั้งหมดในกระเป๋าเป้เลย มันจะเพิ่มพลังลบทีมได้ สำหรับอันนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นคุณภาพ คุณภาพอันนี้ก็เหมือนกัน อัพพยายามอัพทุกตัว ถ้าสมมุติแบบตัวหลักเราตันไปต่อไม่ได้แล้ว เราก็ไปอัพตัวอื่น อย่างอันเนี้ย มันตันแล้วต้องรอเลเวล สี่สิบสี่ ถึงจะ ถึงจะไปต่อได้ เนี่ย เลเวล สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นเราก็ไปอัพตัว เอา เอา เอาเข้าปั้นไปอัพตัวอื่น มันจะได้เพิ่มพลังทีมเรา เพื่อเราจะไปเอาเคมปจิหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ต่อไปจะเป็นการอัพดาว อัพดาวตัวละครอันนี้เสร็จส่วนมากมันจะได้จากการสุ่ม หรือไม่ก็เล่นตามด่านอ่ะ มันจะมีโอกาสได้นะ เนี่ย อย่าง อิซึเนะอันเนี้ยมันสามารถเล่นจากด่านได้ ด่าน เอ่อ ระดับสูงอ่ะ มันจะมีโอกาสได้ อย่างตัว เอ่อ เอส เอส อาร์ มันก็มีโอกาสได้เหมือนกัน ไอ้พวกเนี้ย อุคิทาเกะ อุคิทาเกะไม่รู้ได้ไหมนะ รู้แต่โคมามุระกับมายุริเล่นได้ แต่ว่าบางด่านมันยังไม่ถึงนะ สำหรับการอัพดาวก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนต่อไปสกิล สกิลก็เหมือนกัน เราก็อัพให้ตันทุกอัน สำหรับใครที่ เอ่อ มีทอง หรือถ้าใครที่ไม่มีก็อัพแค่เฉพาะตัวหลักก่อน ตัวอื่นเราค่อยมาไล่อัพทีละหน่อยทีละหน่อยไปเรื่อยๆนะ มันจะทำให้เราเก่งขึ้น หรือไม่ก็ใช้เงินแก้ปัญหาแบบผมอะ เออ ง่ายดีนะ ซึ่งตอนนี้มันมีโปรที่แบบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ บาทได้ สองจุดห้า เอ็ม บวกกับตำลึงอีกนะ มันเป็นอีเวนต์ของหน้าร้อนมาพิเศษ ซึ่งนี้ค่อนข้างคุ้มกว่าเติมปกติที่แบบ ร้อยห้าสิบ บาทได้แค่ หนึ่ง เอ็ม นะ คุ้มกว่ากันตั้งสิบห้า อ่า ประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่านะ เอ๊ะ ไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เท่าสิ สิบห้า เท่า ไม่ใช่ หรือเขาเรียกเท่าไหร่ เออ นั่นแหละ ปกติได้ หนึ่ง เอ็ม ไปเติมแบบปกติเติมช่วงนี้มันจะได้ประมาณ สองจุดห้า เอ็ม เออ ก็คำนวณเอาเองนะว่ามันเท่าไหร่ ต่อไปจะเป็น โซต่อสู้ โซต่อสู้อันนี้เนี่ย เมื่อเราอัพถึงฟ้าสองขีด มันจะใส่โซต่อสู้ได้ อันเนี้ย สมมติตัวอื่นที่เราอัพ อัพมาแล้ว แล้วโซต่อสู้เราเหลือ แล้วก็เอาใส่ใส่ให้มันไป มันก็จะเพิ่มพลังได้นะ แล้วก็จะเป็นการอัพเนี่ย อัพขั้น อัพดาว โซต่อสู้ เดี๋ยวนะเนี่ยอัพดาวโซต่อสู้ไอ้พวกนี้ก็มีผลแต่ว่าทรัพยากรมันก็จะใช้เยอะนะแล้วแต่ว่าเราจะอัพเป็นอันไหนก่อนซึ่งถ้าที่ผมแนะนำอ่ะถ้า อย่างสายมังกรฟ้าที่แบบเปิดฉากฟูรี่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยผมแนะนำให้อัพสายมังกรฟ้าให้ถึงสี่ดาวถ้าถึงสี่ดาวเสร็จปุ๊บใน พี วี พี เทิร์นแรกมันจะใช้ skill ได้เลยนะ เนี่ย ที่เป็นมังกรฟ้านี่นะถ้าอย่างเบียคุยะผมเป็นสายเสือขาวอย่างเงี้ยมันต้องมีฝั่งศัตรูตายก่อนหรือว่าฝั่งเราตายก่อนมันถึงจะเพิ่มได้หรือ หรือไม่ก็เนี่ยโซต่อสู้อันนี้ที่ได้จาก วี ไอ พี เรามาอัพ ตอนนี้ของผมเอ่อเบียคุยะมันก็ยัง ulti turn แรกไม่ได้ถ้าศัตรูไม่ตายแต่ถ้าเรามาอัพให้มันถึงประมาณสักสามดาว ตอนนี้สองดาวมันยังไม่ได้ถ้าสามดาวผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามันได้ไหมแต่ถ้าสี่ดาวผมว่ามันเปิด ulti turn แรกได้ชัวร์ๆแล้วแต่สามดาวนี่ไม่ชัวร์เดี๋ยวต้องรอก่อนเพราะว่ามันใช้เยอะมากนะหมื่นห้าเลยนะเนี่ยร้อยพันหมื่นหมื่นห้า อ่าสามดาวใช้หมื่นห้าส่วนอันนี้เนี่ยสี่ดาวไปห้าดาวใช้ห้าพันเองห่างกันสามเท่าเลยนะสำหรับอันนี้ เอ่ออันเนี้ยเราก็ไปหาดูเอาว่าเราจะเอาไหนมาใส่นะซึ่งของผมผมดวงห่วยนะผมสุ่มสุ่มไม่ได้โซต่อสู้ สีม่วงหรือสีส้มที่มันดีๆเลยนะอันเนี้ยได้จากอ่าได้จาก วี ไอ พี ส่วนอันนี้ก็ เนี่ยสีฟ้าธรรมดาสีฟ้าธรรมดา อันนี้อีกอันหนึ่งสีทองที่สุ่มได้อันแรกก็ดันเป็นป้องแอร์เพิ่ม เอช พี กับสะท้อน damage ให้แถวหน้า <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีนะ ต่อไปจะเป็นอันนี้อันนี้เป็นเพิ่ม Attack กับอัตราคีก็จะเป็นอันนี้ สีม่วงต่อไปก็จะเป็นสีม่วงที่แบบเอ่อทำให้ศัตรูเลือดไหลแรงขึ้น อันนี้ก็เป็น Attack อีกเหมือนเดิมอันนี้เป็นเจาะเกาะ ส่วนอันนี้ก็เจาะเกาะอีก <laughs> อันนี้ใส่ เอช พี ส่วนอันนี้ก็โซต่อสู้ โซสีทองป้องกันที่ได้มาล่าสุดที่สุ่มไปในคลิปก่อนนะ ก็นั่นแหละทิ้งให้มันล้างไว้แล้วกัน แต่ว่าถ้า ถ้าเราอัพคุณภาพถึง ม่วงสองขีดเดี๋ยวผมดูก่อนนี่นี่ เห็นไหมม่วงสองขีดดูทันไหมม่วงเอ่อม่วงบวกสองมันจะสามารถ เขาเรียกอะไรผสมสู้ต่อสู้ได้อันนี้ก็ต้องรอตอน ม่วงสองขีดนะแต่ก็ เอ่อม่วงหนึ่งขีดตอนเลเวลสี่สิบสี่ต่อไปน่าจะประมาณสี่สิบแปดหรือห้าสิบประมาณนี้ซึ่งมันอีกนานนะเราผมคงไม่ได้เก็บไว้ก่อนอ่ะผมก็คงจะมาเอามาอัพเรื่อยๆอัพเรื่อยๆก่อนนะ จะได้มาดันพลังของเราตอนเริ่มก่อน ต่อไปก็จะเป็นเอ่อพรสวรรค์อันเนี้ยมันจะแบบมี มันจะเฉพาะเจาะจงของแต่ละตัวละครนะแต่ละตัวละครมันจะได้ buff ไม่เหมือนกันอย่างเบียคุยะอย่างเงี้ย ทุกๆเจ็ดสิบสองชั่วโมงมันจะได้ที่สุ่มที่สุ่มตัวหนึ่งอันนะ เขาเรียกอะไรโทเค็นหยกสุ่มโทเค็นอันเนี้ยหนึ่งอันทุกเจ็ดสิบสองชั่วโมงถ้าเราอัพไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมดูก่อนเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นถ้าถึงเลเวลห้ามากสุดก็คือได้รับฟรีวันละหนึ่งชิ้น แต่ถ้าอย่างแบบตัวละครอื่นอย่างเงี้ยเนี่ยใน arena และศึกชิงเคมปาจิจะเพิ่ม Attack และ เอช พี ของตัวละครทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเนี้ยถ้า ไอศึกชิงเคมปาจิมันยังไม่เปิด ของผมอะเลเวลมันถึงแล้วเลเวลสี่สิบอะมันเปิดได้แล้วแต่ว่า นี่เลเวลสี่สิบมันบอกว่าต้องวันที่แปดเห็นไหมวันที่แปดและเลเวลสี่สิบถึงจะถึงจะเปิดได้นะซึ่งวันเนี้ยมันเป็นวันแค่วันที่หก มันเลยยังเปิดไม่ได้ต้องมีเวลาอีกสองวันเพราะถ้ากิจกรรมมันเปิดวันนี้ตอนเลเวลสี่สิบเลยก็คงจะมีผมคนเดียวที่เข้าไปเล่นนะเพราะผมเลเวลสี่สิบคนเดียวในเซิร์ฟตอนนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ การอัพพรสวรรค์สำหรับอาล่างต้องมาดูเอานะว่ามันอะไรมันเพิ่มอะไรได้แต่ละอันมันเพิ่มไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็อย่างพวกตัวละครนี้ก็อย่างที่บอกไปนะก็ถ้าเรามีทองเหลือมี เอ่อข้าวปั้นเหลือเราก็มาอัพไว้มันจะเพิ่มพลังตัวละครเราได้แล้วก็ไอการที่เรามีตัวละครหลายๆตัวอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราเพิ่มพลังได้เหมือนกันเพราะว่ามันจะมีแบบปลดเขาเรียกอะไรเหมือนพันธะนะ พันธนาการเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามีโคมามุระผมก็จะได้เลือดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จะได้พลังเพิ่มขึ้นไปอีกนะซึ่งตอนนี้โทเซนของผมผมก็เอาสลับใช้กับอิจิโกะนะใช้สลับกันสองตัวแล้วแต่สถานการณ์ผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ยถ้าผ่านด่านโทเซนมันจะ ulti ได้ turn แรกมันก็จะดีหน่อยแต่ถ้าอย่างใน พี วี พี อย่างเงี้ยมันตัวบางไปหน่อยผมก็เอาอิจิโกะใส่เพราะอิจิโกะผมเลือดเยอะกว่าแล้วผมก็อัดมาเยอะกว่า เพราะมันจะเป็นตัวที่ผมทำเป็นเอ่อ ยู อาร์ ตัวถัดไปต่อจาก เบียคุยะซึ่งตอนนี้เราจะอัดเบียคุยะก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้นะต่อไปจะเป็น เดี๋ยวนะดูก่อนในกระเป๋าเป้มีอะไรบ้าง กระเป๋าเป้ไม่มี จัดแนวรบ นี่แล้วอันนี้อีกอันนึงเอ่อเรากดจัดแนวรบมาใช่ไหมมันจะมี buff ข้างๆเวลาเราใส่ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีบอกอยู่สมมติเราใส่ตัวละครสายเต่าสองตัวมันจะได้ลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็ใส่เป็นนกสองตัวได้ attack เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยของผมผมจะเล่นเป็นเสือสามมังกรสาม มันก็ ยังไงมันก็เอ่อมันนับแค่สองตัวอยู่แล้วมันไม่มีเพิ่มไปมากกว่านี้ไม่ใช่แบบใส่สามตัวได้เพิ่มอีกใส่สี่ตัวได้เพิ่มอีกอะไรอย่างงี้มันไม่มีนะ เราก็จะใส่เป็นแค่นี้ จะเป็นเพิ่ม Attack กับเพิ่มอัตราคี ผมไม่เอ่อผมว่ามันน่าจะเพิ่มทั้งหมดนะไม่ใช่แค่เพิ่มในสายตัวเองมั้ง ถ้าอย่าง มังกรอย่างเงี้ยก็คือเพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ สายเสือก็จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยสายมังกรจะได้คีจากสายเสือด้วยผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็อย่าง Dungeon Edit อย่างเอ่อ Arena เราก็จะมาเซตไว้ มีอะไรอีกอะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนขอนึกก่อนขอนึก เนื่องจากเราพูดสดนะนี่ก็พูดสดไม่มีสคริปต์เลยจน จนมันพูดจนหมดแล้วเนี่ย <laughs> ต่อไปก็จะเป็นแบบพวกรายวันอย่างเงี้ยเราก็พยายามมาทำให้มันครบๆมันก็จะได้ของรางวัลได้อะไรถ้าอย่างใครที่เปิดแบบเหมือน Royal Pass แล้วเราทำรายวันครบเสร็จปุ๊บมันก็จะได้แต้มไปอัพเลเวลของ Royal Pass หรือไม่ก็จะเป็นแบบพวก quest หลักอย่างเงี้ยเราก็มาไล่ดู อันไหนเราพอทำได้เราก็ทำทำ มันก็จะได้ของรางวัล เอ่อทุกๆสิบเลเวลมั้งมันจะได้แต้ม วี ไอ พี นะอันนี้นี่ ต่อไปจะเป็นเติบโต อันนี้เราก็เนี่ยเราก็กดเข้ามาแล้วเราก็มากดดูว่าเราขาดอันไหนไป มันก็จะได้ของรางวัลแบบเล็กๆน้อยๆนะ ไอ้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเวลาเราเก็บไปเรื่อยๆมันก็ได้เยอะนะ เพราะฉะนั้นเรา ก็พยายามมาทำให้หมด มันก็จะมีประโยชน์เยอะ อันนี้ของผมจะเหลืออันเดียวก็คือแลก อ่าแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ ก็คือมันจะมีแต้ม เวลาเราสุ่มกาชาปองมันจะมีแต้มให้ทุกหนึ่งสุ่มหนึ่งครั้งได้หนึ่งหนึ่งแต้มหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ มันก็เอาไปไว้แลกของได้นะ อันนี้ ซึ่งผมยังไม่ได้แลกก็อันนี้เก็บไว้ก่อน ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลัก มันจะมีเนื้อเรื่องหลักแล้วก็เล่นมือนะ ผมแนะนำให้เล่นมือต่อสู้อย่างเงี้ยเนื้อเรื่องหลัก ใครที่แบบ auto แล้วมันไม่ผ่านเนี่ยพยายามมาเล่นมือ กดแบบกดให้มัน perfect perfect เวลาตีปกติกดให้มัน perfect perfect เรื่อยๆ มันก็จะตีแรงขึ้น Dungeon Edit ก็เหมือนกัน พยายามเล่นมือเล่นอะไร แล้วแบบถ้าตีจนแบบพลังงานเอ่อเข้าปั้นเหลือแล้วเราก็มากดเนี่ย มันจะมีเก็บเศษตัวละครอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เก็บเศษตัวละครเราก็ไปอัพพวกตัวละคร ของเราให้มันกรอบเขียวกรอบฟ้ากรอบม่วงอะไรก็ว่ากันไปนะ เนี่ยเศษพวกตัวละครเนี่ยไว้ไปอัพดาวมันก็จะเพิ่มพลังได้อีกทางหนึ่งนะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแนวทางการเพิ่มความเร็ว ของทีมในอารีนาแล้วก็เพิ่มพลังลบของเรานะ เท่าที่ผมนึกออกนะ หรือถ้าใครมีอันไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ ผมจะได้เผื่อผมลืมไปนะ เพราะ ผมก็พูดจำได้ไม่หมดเหมือนกันเรา ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับคลิปวันนี้ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ช่องผมด้วยนะ สามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้ หรือไม่ถ้าว่างก็สามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย ส่วน playlist ผมจะแปะไว้ทางขวาแล้วกันนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้นะครับผม ก็ฝากติดตามกันไปนานๆด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ